หน้าพังแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ฟัง 4 ข้อที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการดูแลหน้าตัวเองไม่ให้พังนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของยิ่งทาครีมเยอะเนี่ยยิ่งดีใช่ไหมสกินแคร์ทุกตัวทาหมดดีหมด จริงๆไม่ใช่ต้องดูว่าพื้นฐาน base ของเราเลยเนี่ยผิวเป็นยังไงขาดตรงไหนต้องแก้ตรงไหน จะใช้ทุกตัวเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้ทั้งหมด หรือบางทีอะไรที่เกินอยู่แล้วก็จะยิ่งเกินไปอีกเช่นถ้าหน้ามันยิ่งใช้ตัวที่มี oil base ก็ยิ่งมัน ถ้าเกิดว่าหน้ายิ่งมันยิ่งต้องล้างหน้าใช่หรือไม่ อันเนี้ยยิ่งไม่ถูกหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าถ้าเกิดหน้าเรามันอยู่แล้ว แสดงว่าร่างกายพยายามสร้างผลิตน้ำมันเพิ่มมาเป็น cover ให้พอถ้าเกิดเรายิ่งล้างร่างกายจะ sense ว่าเอ้ยทำไมหน้ามันแห้งกว่าเดิม ก็ต้องยิ่งผลิตน้ำมันมามากกว่าเดิม แสดงว่ายิ่งล้างอาจจะยิ่งมันกว่าเดิมก็ได้ครับถ้าเกิดว่าหน้ามันเนี่ยยิ่งเติมน้ำให้ผิวนะหน้ายิ่งมัน อันนี้คือต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลย หน้าฉ่ำด้วยแบบมี hydration ที่ดี หรือว่าหน้ามันเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของการเพิ่มเติมน้ำให้ผิว เพราะว่าทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น แต่เรื่องของความมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถ้าเกิดมันน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้หน้าแห้ง แต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดสิวได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เหมือนกันเลยครับคือแบบคนละเรื่องเลย ต่อให้จะร้อนยังไง แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านไม่ทากันแดดก็ได้ อันนี้คือไม่จริงเลย เพราะว่ากันแดดไม่ได้กันแค่แดดอย่างเดียว แต่ว่าสามารถกัน UV ray ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากให้ริ้วรอยมันมาก่อนวัยนะครับ ก็ทากันแดดไปเถอะ กันแดดเนี่ยสามารถทาได้เช้ากลางวันเย็นได้เลยนะครับ ขอให้ SPF เกิน 50 และ PA เกิน 2 บวกขึ้นไปแค่นี้ก็โอเคละ 4 ข้อนี้จำไว้ให้แม่น ถ้าไม่อยากพังก็ ทำตามเลย